สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องปองปายสุขูทุกคน แนวทางฮานอยนะครับ แนวทางฮานอยวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมคริสตศักราช สองพันยี่สิบสาม นะครับผม เมื่อนี้เหมือนเดิมครับ ก็ ใส่วัด ได้ทั้งสี่น้อยเลยนะครับนะ ใส่วัดใจได้ทั้งสี่น้อยเลย นะครับ แนวทางผมคำนวณมาจากฮานอยปกตินะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นแล้วก็เวลาเน้นก็เน้นก็น้อยปกติแล้วกันครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเด้อนะครับบน YouTube Channel กิตติคนคำนวณทีวี สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เลขหาตัวเหมือนเดิมครับ เลขคาดการหาตัวเลขเด่นมื้อนี้ครับ ห้ากับเจ็ดครับถ้าสิรูด รูดเจ็ดครับ นะ นี่ผลหวยฮานอยเมื่อวานนะครับนี่ของเมื่อวานเฉพาะกิจนี่สามสี่เก้า แล้วก็หนึ่งหา ล่างนะครับ พิเศษนี่สามแปดเจ็ดบนนะครับ แปดหกกลางปกติก็คือหนึ่งหกสี่บนแล้วก็ สี่สองล่างส่วนส่วน วี ไอ พี ครับเจ็ดแปดแปดกับสองเจ็ดนะครับ ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อบ่ได้มาซุมื้อบ่ได้ มาแบ่งปันแนวทางทุกมื้อ มาแน่บ่มาแน่ เพราะว่าจังได๋ล่ะ <laughs> ด้วยความบ่พร้อมหลายอย่างนะครับ แต่ว่าก็ พยายามสิหาข้อมูลมานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับหลายๆคนก็รอนะครับ ห้าเจ็ดกับเจ็ดห้าคือเน้นๆครับส่วนเพิ่มเติมก็คือ ผมจะเอาเลขเด่นสองตัวนี่แหละ เลขห้ากับเลขเจ็ดเนาะ มาวินกับเลขคาดการณ์ ห้าตัวนั่นแหละ ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ดนะครับห้าเจ็ดก็อยู่นี่แหละนะครับเจ็ดห้าอยู่นี่แล้ว เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ดนะครับ อีหยังนี่ <laughs> เจ็ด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 อีหยังกิติเจ็ดเจ็ดคือเป็นเจ็ดห้า เจ็ดเจ็ดได้พี่น้องเด้อ ส่วนสามตัวเน้นๆสามตัวเน้นๆนะครับ สามตัวเน้นๆก็ ผมจะยึด เลข เด่นเป็นหลักนะครับคือเลขสามเลขเจ็ดกับเลขห้านะครับ ห้าสามเจ็ด สามห้าเจ็ดนะครับสี่ห้าเจ็ดแล้วก็ ห้าหกเจ็ดนะ ส่วนสามตัวเต็มนะครับผมก็สิวิน เพิ่มเติมอีกเจ็ดชุดเนาะเพราะว่า ตัวเน้น เอียงผมนี่ เออผมง่วงด้วยนี่ นะ ผมง่วงด้วยนี่ผมง่วงด้วยนี่ ผมสิวินเพิ่มอีกเจ็ดชุดนะครับให้มันครบสิบชุดนะให้มันครบสิบชุด สามสี่ห้า สาม สี่หก สามสี่เจ็ด สี่ห้าหก สี่ห้าเจ็ดมีแล้วนี่ ห้าหกเจ็ดมีแล้ว ห้าหกสาม หกเจ็ดสาม เจ็ดสามห้า นะ ตามนี้ครับ ส่วนสองตัวเต็มนะครับ มันก็สิเหลือเลขสามเลขสี่เลขหกเนาะ ที่มาดึงดึงมาจากเลขคาดการณ์นะครับ กสิวินนี่ครบวินเพิ่มอีกสิบห้าชุดนะครับกสิมีสามสามเนาะ สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ดครับพี่น้อง หกสาม หกสี่หกห้า หกหก หกเจ็ดนะครับ ตามนี้ หลายบ่เต็มหน้ากระดาษเลยหลายครับแต่ว่าถ้าสิเอาเน้นๆก็ตามนี้ครับ ตัวหนังสือสีแดงนะครับเฉพาะตัวหนังสือสีแดง นะถ้าเชื่อมั่นในแนวทางเนาะ นะครับ ผมใส่งานตัวหลุดครับ <laughs> นะอันนี้เจ็ดเจ็ดเด้อนะครับอันนี้สี่ห้าเจ็ดผมวิ่นผ่านเนาะลืมเลขไปตัวหนึ่งอันนี้ ปากบอกเจ็ดเจ็ดแต่ว่าเวลาเขียนเขียนเจ็ดหาเสยนะครับ โอเคครับเจอกันในคลิปต่อไปนะครับแนวทางหวย หวยเล่าเนาะมื้อนี้เนาะมีหวยเล่า นะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันครับสวัสดีครับ